สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูหวานเหมือนเดิมกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ เรื่องที่เราจะมาเรียนกันวันนี้นะคะ ก็เป็นหน่วยของพระไตรปิฎกและหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เมื่อคาบที่แล้วนะคะ เราได้เรียนในเรื่องของพระไตรปิฎกไปแล้วเด็กๆจำได้ไหมคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาค่ะ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่ครูหวานพูดถึงนะคะ ก็คือโอวาท 3 นั่นเองค่ะ เด็กๆเคยได้ยินคำว่าโอวาท 3 หรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เคยได้ยินหรือว่าไม่เคยรู้จัก วันนี้เรามารู้จักกับคำว่าโอวาท 3 ที่เป็นหลักธรรมทางพระพุทธศาสนากันค่ะ โอวาท 3 ก็คือหลักคำสอนสำคัญที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาค่ะ ซึ่งโอวาท 3 มีหลักธรรมอยู่ด้วยกัน 3 ประการได้แก่ 1. การไม่ทำความชั่ว 2. การทำความดี และ 3. การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหลักธรรมทั้ง 3 ประการนี้ด้วยกันนะคะ หลักธรรมแรกเลยนะคะก็คือการไม่ทำความชั่ว หมายถึงการงดเว้นจากการทำบาปทางกาย วาจา และใจค่ะ ซึ่งหลักธรรมที่เกี่ยวกับการไม่ทำความชั่วนั่นก็คือเบญจศีลค่ะ เบญจศีลมีด้วยกัน 5 ข้อได้แก่ ข้อ 1 ไม่ฆ่าสัตว์ ข้อ 2 ไม่ลักขโมย ข้อ 3 ไม่ประพฤติผิดในกาม ข้อ 4 ไม่พูดโกหก และข้อ 5 ไม่ดื่มสุราแล้วก็ไม่เสพสารเสพติดค่ะ เด็กๆได้ยินหลักธรรมของเบญจศีลแล้วเด็กๆคุ้นๆไหมคะว่ามันเหมือนกับหลักธรรมอันไหนนะ จ้าดา นั่นก็คือศีล 5 นั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆประพฤติตนให้อยู่ในเบญจศีลทั้ง 5 ข้อนี้นะคะ เด็กๆก็จะเป็นผู้ที่งดเว้นจากการทำบาปทั้งทางกาย วาจา และใจค่ะ ซึ่งจะนำไปสู่การไม่ทำความชั่วนั่นเอง หลักธรรมที่ 2 ของโอวาท 3 นะคะ นั่นก็คือการทำความดีค่ะ การทำความดีหมายถึงการปฏิบัติตนที่ถูกต้องเหมาะสมเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ หลักธรรมที่ส่งเสริมการทำความดีมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลย ข้อแรกนะคะก็คือเบญจธรรมค่ะ ข้อธรรมหรือการทำความดีที่ควรปฏิบัติ 5 ประการได้แก่ 1. มีเมตตากรุณา 2. ประกอบอาชีพสุจริต 3. สำรวมในกาม 4. พูดแต่ความจริงซื่อสัตย์ 5. มีสติสัมปชัญญะไม่ประมาทค่ะ 2. สติสัมปชัญญะ ข้อนี้แยกออกเป็น2คำนะคะ คำแรกคำว่าสติ หมายถึงความระลึกได้ นึกได้ จำได้ ไม่เผลอค่ะ คำที่2สัมปชัญญะ หมายถึงการรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ระลึกได้ตลอดเวลา ไม่ลืมตัวหรือเผลอเลอเผลอตัวทำสิ่งที่ไม่ดีค่ะ ต่อไปนะคะก็คือสังคหวัตถุ4ค่ะ หลักธรรมที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้อื่นด้วยการเกื้อกูล มีน้ำใจแล้วก็ใส่ใจต่อผู้อื่นค่ะ สังคหวัตถุ4มีด้วยกัน4ข้อนะคะ ก็คือข้อแรกทาน ทานหมายถึงการให้ค่ะ ข้อที่2ปิยวาจา หมายถึงการพูดจาไพเราะข้อที่3อัตถจริยาก็คือการประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ ข้อที่4สามานัตตตาหมายถึงการเสมอต้นเสมอปลาย ครูหวานก็ขอยกตัวอย่างในเรื่องของสังคหวัตถุ4นะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเด็กๆมีเพื่อนๆนะคะ เพื่อนสนิทของนักเรียนเนี่ยนะเรารักเขาเพราะอะไร เพราะเขา 1 เขารู้จักการให้ค่ะ เวลามาโรงเรียนอาจจะแบ่งขนมให้เรา แบ่งยางลบให้เราใช้แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วข้อที่2เพื่อนคนนี้เนี่ยพูดจาไพเราะเสนาะหู ไม่ว่าเราไม่ตำหนิเราด้วยคำที่หยาบคายใช่ไหมลูก คนทุกคนค่ะลูกไม่ชอบให้คนอื่นมาพูดจาไม่ดีกับเราถูกไหมคะ ข้อนี้ก็เป็นข้อสำคัญอีกหนึ่งข้อเนาะ ต่อไปอัตถจิจริยานะคะ ก็คือการประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ เพื่อนของนักเรียนอาจจะคอยช่วยเหลือนักเรียนในเรื่องต่างๆ เช่น ไปเป็นเพื่อนในการเข้าห้องน้ำครูหวานก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเวลาเข้าห้องน้ำจะต้องไปกันหลายๆคนหรือจะต้องชวนเพื่อนสนิทไปด้วย ครูหวานก็งงนะว่าทำไมเวลาเด็กๆไปเข้าห้องน้ำเนี่ยจะต้องชวนเพื่อนสนิทไปด้วย ซึ่งการที่เพื่อนสนิทไปกับเรานะคะ ก็หมายถึงเพื่อนเนี่ยประพฤติตนที่เป็นประโยชน์กับเราถูกไหมลูกแบบไปเป็นเพื่อนเราอะไรอย่างนี้นะคะ และอีกหนึ่งข้อที่ทำให้เราเนี่ยรักเพื่อนสนิทคนนี้เสียเหลือเกินนะคะ ก็คือสามานัตตตา ความเสมอต้นเสมอปลายนะคะ เพื่อนคนนี้เนี่ยแบ่งขนมให้เรายังไงทุกๆวันเขาก็แบ่งให้เราแบบนี้ทุกวันไม่มีการว่าวันนี้ฉันไม่แบ่งพรุ่งนี้ฉันไม่แบ่งแบบนี้นะคะ ก็คือความเสมอต้นเสมอปลายของการทำดีของเพื่อนทำให้เราเนี่ยรักเพื่อนคนนี้ค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือคารวาสธรรม4ค่ะ หลักธรรมสำหรับผู้ครองเรือนนำไปปฏิบัติโดยยึดเป็นคุณธรรมพื้นฐานของจิตใจในการสร้างความสัมพันธ์อันดีงามกับบุคคลในครอบครัวค่ะ คารวาสธรรม4นะคะ มีด้วยกัน4ข้อได้แก่ 1 สัจจะก็คือความซื่อสัตย์จริงใจ 2 ธรรมะก็คือความข่มใจควบคุมอารมณ์ 3 ขันติหมายถึงความอดทนขยันหมั่นเพียร และข้อสุดท้ายข้อ4 จาคะก็คือความเสียสละค่ะ ซึ่งครอบครัวใดนะคะที่นำหลักธรรมคฤหัสถ์ธรรม4นี้ไปปฏิบัติในครอบครัวนะคะ ก็จะเป็นครอบครัวที่มีความสุขค่ะ เพราะมีความซื่อสัตย์จริงใจต่อกันนะ แล้วก็รู้จักข่มใจควบคุมอารมณ์บางทีเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกันก็จะต้องมีบ้างใช่ไหมลูกที่อาจจะแบบผิดใจกันเหตุผลไม่ตรงกันความเห็นไม่ตรงกันแบบนี้นะคะ ต่อไปก็คือขันตินะคะ ก็คือความอดทนขยันหมั่นเพียรรู้จักทำงานทำตนให้เป็นประโยชน์ ข้อต่อไปก็คือมีความเสียสละให้กับคนในครอบครัวค่ะ ต่อไปอัฏฐะ3ค่ะ อัฏฐะ3หมายถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่จะสามารถกระทำได้ ซึ่งมีอยู่3ประการได้แก่ 1 อัตตัตถะนะคะ ก็หมายถึงประโยชน์ส่วนตน 2 ปรัตถะก็หมายถึงประโยชน์เพื่อผู้อื่น ข้อที่3ก็คืออุภยัตถะนะคะ ก็คือเป็นประโยชน์ซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายค่ะ ต่อไปนะคะก็คือกตัญญูกตเวทีต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมค่ะกตัญญูกตเวทีคือการตอบแทนสิ่งที่มีบุญคุณหรือการให้ประโยชน์ต่อเรานะคะ ผู้ที่มีความกตัญญูจะได้รับการยกย่องและสรรเสริญ แล้วก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองในชีวิตค่ะ เด็กๆอาจจะสงสัยนะคะว่าการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมเนี่ยสามารถทำได้อย่างไรนะคะ ก็คือทำตนให้เป็นประโยชน์และปฏิบัติดีต่อชุมชน สภาพแวดล้อมและสังคมในชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่นั่นแหละค่ะ ในฐานะนักเรียนการทำประโยชน์ต่อชุมชนอาจจะทำได้โดยไม่ทิ้งขยะลงในที่สาธารณะ ทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกทางแบบนี้นะคะ หรืออาจจะคอยเป็นหูเป็นตาให้กับคนในชุมชนนะคะ เช่น ถ้าเกิดว่าเราอาจจะ พบสิ่งที่ผิดปกติในชุมชน อาจจะพบคนที่ปฏิบัติตนทำตัวแปลกๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแจ้งให้กับผู้ปกครองหรือว่า หัวหน้าชุมชนมาคอยสอดส่องดูแลเพื่อความปลอดภัยของชุมชนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ มงคล 38 หมายถึงหลักธรรมที่สร้างความเจริญงอกงามให้แก่ผู้ที่ปฏิบัตินะคะ ซึ่งมงคล 38 เนี่ยปกติจะมีข้อปฏิบัติทั้งหมด 38 ประการ แต่ว่าในสำหรับสายชั้นป.3 เด็กๆเล็กๆ แบบเด็กๆแบบนี้นะคะ ก็ให้นำมาปฏิบัติด้วยกัน 3 ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ รู้จักให้ค่ะ ก็คือการตัดความขี้เหนียวของตนเองออกไป รู้จักการให้ รู้จักช่วยเหลือผู้อื่นและสังคมค่ะ ข้อที่ 2 พูดจาไพเราะ คือการพูดจาด้วยถ้อยคำที่สุภาพ รู้จักรักษาน้ำใจของผู้อื่น พูดจามีกาลเทศะ มีสัมมาคารวะ ข้อที่ 3 อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ก็คือการอาศัยอยู่ในชุมชนที่มีคนดี มีคุณธรรม มีวินัย ผู้คนมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน มีวัดแล้วก็มีสถานศึกษาที่น่าอยู่แบบโรงเรียนของเรา หลักธรรมข้อสุดท้ายของโอวาท 3 ก็คือ การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ ซึ่งการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะ ก็ทำได้โดยการไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น ไม่โกรธง่าย ไม่โมโหง่าย แล้วก็ไม่คิดแค้นกับสิ่งที่คนอื่นเนี่ยทำไม่ดีกับเราค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับโอวาท 3 ที่เป็นหลักคำสอนเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงไว้ให้แก่ชาวพุทธเพื่อที่จะได้ปฏิบัติตามในชีวิตประจำวันค่ะ